สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ จะมาปล่อยนกนะคะ จะปล่อยตรงใดดีนะคะ ปล่อยตรงนี่บ่ฮะ ตรงวัดนี่บ่เอาปล่อยตรงเมมดีกว่านะคะ มาปล่อยนกนะคะ ที่ว่าถ้าเราจะปล่อยไปข้างในวัดก็คือเขตอภัยทานนะความคิดเรานะคะ เดี๋ยวมาดามเมืองโพจะปล่อยนกนะคะ อืมพี่น้องเอ้ย นี่ น่านกอยู่เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดามเมืองโพจอดแถวนี้เนาะ เนี่ยปล่อยแถวนี้ค่ะ เงียบสงบดีนะคะทุกคน โอ้หวังว่าจะไม่มีคนเด้อ ก็วังเวงอยู่เหมือนกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกดเกียร์ก่อนต้องเตรียมพร้อมนะ เผื่อมีเหตุร้ายเหตุด่วนเราก็จะ วิ่งทันทีนะคะ แถวนี้นกลายนะคะทุกคน เสียงแบบเงียบสงบนะคะ ปล่อยข้างเมฆไม่ละทุกคนเลย สาธุ อันนี้นะคะเขาเมื่อกี้มาดามโพเห็น คุณลุง อ่าคุณลุงนี่ก็คือว่าเพิ่นขายนกเนาะ อันนี้คือเขาดักใส่ซุ้มนะคะอันนี้มาดามโพก็จะมาปล่อยนะคะคือหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ นะคะ เดี๋ยวหามีดตัด ก่อนนะคะ มาดามโพเตรียมพร้อมนะคะทุกคน คือว่า เราต้องตัดก่อนนะ ตอนนี้ก็มีแต่เราคนเดียวนะคะตอนนี้ ไม่มีผู้คนอยู่เลยนะคะ นี่แหละ ยามมีงานศพก็คนก็เยอะนะอย่าเพิ่งลุกไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวมาดามภูดูก่อนนะไปด้วยกันอย่าทิ้งกันนะลูกนะ เข้าใจไหม ไม่ทิ้งกันนะปล่อยไปด้วยกันนะลูกนะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่จะปล่อยนะลูกนะปล่อยนะปล่อยแน่นอนนะ คือว่า เดี๋ยวดูกล้องก่อนนะ อืมนะคะโอ้ตัวผอมไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ย กินข้าวกินน้ำยังนี่ฮะ โอ้พี่น้อง นะคะ นี่เขามัดขาไว้อยู่ เขามัดขาไว้นะคะ เราก็ต้อง นี่นะก็คือว่า นะไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะลูก นี่ อุ้ยมีดหล่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวตัวนี้หลุดเดี๋ยว ข้อขาไม่ได้อีก นะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะเป็นเพื่อนกันนะลูก รอเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ นะคะ ให้รอเพื่อนก่อนนะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป รอเพื่อนก่อนแม่ปล่อยแน่นอนนะคะให้ไปพร้อมกันจะได้เป็นเพื่อนกันจะได้ไม่ทิ้งกันนะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวปลดขาเขาก่อนนะค่อยได้ไปด้วยกันนะลูก นะคะนี่ เออมา เอ้ยอย่าเพิ่งได้ไปแน่นอน เมื่อกี้ซื้อมานะคะกับคุณลุงนะคะ เขาบอกว่าได้บ้างไม่ได้บ้างเวลาใส่ซุ้มแล้วก็พอได้ก็เอามาขายนะคะ มาดามโพเห็นก็เลยขอซื้อนะคะเอ้ยเอ้ย อ่าเห็นไหม ต่อไปขอให้โชคดีนะ อยู่ที่นี่ปลอดภัยที่สุดเนอะ คือไม่ค่อยมีคนเข้ามานะคะที่เมมเผาศพนะคะแล้วก็ป่าช้านะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปนะ อ่ะไปเลยไปหนึ่งสองสาม ไปด้วยกันแล้วไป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 ลูกไปนั่นนะคะ มาดามโพปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปไหน ไหนดูสิ น่าไปด้วยกันอย่าทิ้งกันนะ นั่นนะคะเขาไปแล้วค่ะทุกคนพวก ไปแล้วไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะไปหากินเองเด้อ พวก ไปด้วยกันเรียบร้อยนะคะ ไปเด้อ นะไปหากินน้ำผมสงสัยหิวน้ำนะคะ ตามดูชีวิตเขานิดนึงหุ้ยทิ้งรถอีกแล้ว อ๋อนี่ก็จะวางเวงสักหน่อยนะคะเวลา ไม่มีงานนะคะไม่มีงานศพนะ เดี๋ยว ไปดูก่อนเขาไปไหนแล้ว ปกติจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาแถวนี้นะ มีคนมาผ่านหนึ่งคน หนึ่งคันนะคะไหน อ่าเขาไปแล้วนะคะอู้หน่อไม้ ตรงนี้สมัยก่อนมีเด็กน้อยนะคะคือตกน้ำแล้วก็ ไม่รอดนะคะ นี่น้ำลึกประมาณห้าเมตรนะคะทุกคน ทางโน้นก็จะเป็น สำนักสงฆ์นะคะ เดี๋ยวเรา กลับดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ไม่มีเห็ดไหม ฝั่งโน้นนะคะ ก็เดินเดินทางกลับดีกว่านะคะมันจะมืดแล้วนะคะ ก็คือมาปล่อยนกนะคะทุกคน นี่ก็คือเมมเผาศพเออเมมเผาศพเอ่อ ตำบลพุทธิประสานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน ชีวิต นี่เราก็ปล่อยน้องนกไปสองตัวนะคะก็ขอให้มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ เขาจะได้มีชีวิตที่ดีเนาะถามว่าเขาจะกินอะไรไม่รู้ค่ะคือว่าก็ให้เขาไปตามธรรมชาตินะคะ โอ้พี่น้องเรียบร้อยค่ะ โอ้มีดข่อยก็ ก็ ขออนุญาตกลับนะคะ ดูรอบๆเมมเผาศพนะคะดู ดูนะคะ ตอนนี้เราก็กลับดีกว่านะคะ มันจะค่ำแล้วนะคะ อ๋อนี่แหละ ที่สุดท้ายของทุกๆคนนะคะ มาปล่อยนกค่ะทุกคนก็เลยให้ดูบรรยากาศนะคะ ใจไม่กล้าอย่ามาเด้อค่ะทุกคนเพราะว่ามันเปลี่ยวนะคะ แล้วก็ วังเวงด้วยนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นป่าช้าทั้งหมดเช่นกันนะคะ แต่จะเป็นป่าช้าเก่าทั้งหมดแล้วนะคะ นี่ก็ถ้าตกกลางคืนมานี่ก็จะมีแค่พลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ตรงนี้ที่เดียวนะคะ อึบ นี่นะคะ ก็จะมีแค่ เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์ที่เดียวนะคะ แล้วก็จะมืดหมดเลยนะคะ แถวนี้นะคะ สองฝั่งทางนี้ก็เป็นป่าช้าทั้งหมดนะคะ ป่าช้าตำบลปฏิประสานเลยบ้านใหญ่ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เลิกใช้ไปแล้วนะคะ ก็เราก็เดินทางกลับดีกว่านะคะ โอ้มีคนมาหนึ่งคนนะคะ ไปแล้วนะคะ มาปล่อยนกค่ะทุกคนไม่รู้นกชื่ออะไรไม่ทราบนะคะ พันไหนไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าปล่อยหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนคลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะมีอย่างแน่นอน